เอส ค่ะ มีกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะสำหรับการขอ การที่จะให้อนุมัติเป็นพิเศษเพื่อใช้บริการแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเมื่อมีการเปิดเผยออกมาว่ามีนักศึกษาหลักสูตรหนึ่งของสถาบันพระปกเกล้าทำหนังสือถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยขอยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้บริการขบวนรถไฟพิเศษนะคะแต่หลังจากนั้นทางผู้บริหารของการรถไฟออกมาปฏิเสธแต่ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแล้วสำหรับการมีคำขอแบบนี้เพราะว่านักศึกษาของหลักสูตรเหล่านี้มักจะเป็นผู้นำองค์กรและข้าราชการค่ะติดตามรายงานจากคุณอุรชัยสอนแก้วค่ะ
อันนี้ของตัวนี้ขยาย ถ้าปิดตัวนู้นปุ๊บ ลองปิดดู
เบาะหนังแบบใหม่ แยกที่นั่งชัดเจนฝั่งละสองคน โต๊ะยาวพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการประชุมสัมมนา ห้องเตรียมอาหารและเครื่องดื่มครบวงจร ทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ถูกบรรจุไว้ในตู้รถไฟขบวนพิเศษที่ชื่อว่า เอส อาร์ ที Prestige ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นตู้โดยสารแบบเดียวกับที่นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง การบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชน หรือปรมรุ่นที่ สิบห้า จากสถาบันพระปกเกล้า แสดงความต้องการขอสนับสนุนจากการรถไฟไปใช้ในกิจกรรม ซี เอส อาร์ ระบุเจตนาชัดเจน ขอความอนุเคราะห์ยกเว้นค่าโดยสารและค่าธรรมเนียมในการเดินทาง ที่นี่ไทย พี บี เอส สอบถามหนึ่งในสองผู้ประสานงานที่มีรายชื่อในจดหมาย ปฏิเสธว่าไม่มีเจตนาโดยสารฟรี แม้ในจดหมายจะระบุข้อความ สอง จุด ที่ทำให้ผู้รับสารเข้าใจได้ว่าเป็นการขอยกเว้นค่าโดยสาร
เราการที่ว่ามันอนุมัติฟรีเนี่ยมันอนุมัติ
นายวุฒิชาติกัลยาณมิตร ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าการรถไฟไม่มีนโยบายยกเว้นค่าบริการ
เพียงแต่ว่าวันนี้ ที่บอกว่าพอพอมันแชร์กันแล้วมัน แล้วคนเข้าไปอ่านสิ่งไหนที่ผู้ว่าทำได้
ในขบวนรถ เอสอาร์ที Prestige ขบวนรถพิเศษที่ทำเงินให้การรถไฟไม่น้อยกว่า
สิ่งไหนผู้ว่าไม่ได้ เขาให้อำนาจผู้ว่า
หนึ่ง ล้านบาทต่อปี
เราการ
แต่มีเงื่อนไขลดหย่อนค่าบริการที่ระบุชัดเจนตามระเบียบ
อย่างที่คุณบอกว่าวันนี้นะว่า
และยังไม่ได้ลงนามอนุมัติตามคำขอ
ถ้าจะขอพิจารณาขอความอนุเคราะห์ลดหย่อนในเรื่องของตัวค่าโดยสารมันมีอะไรรองรับบ้างอย่างเช่นว่ากิจกรรมที่จะต้องไปทำเพื่ออะไรเพื่อสาธารณกุศลนะครับในเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของอะไรพวกนี้มันจะมีนะครับ แต่ส่วนถ้าไม่เข้าข่ายนี้ก็ไม่สามารถในเรื่องของการให้ให้ให้ลดได้เพราะฉะนั้นตัวผู้ว่าเองเวลาขอเข้ามาปั๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปอนุมัติได้เลยนะครับก็คงต้องแทงไปยัง ส่วนที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับเพื่อพิจารณาเขาพิจารณามายังไงเขาก็ต้องอ้างในเรื่องของระเบียบว่าโอเค เรื่องนี้ที่เขาขอเข้ามาเนี่ยหนึ่งไม่สามารถฟรีไม่สามารถยกเว้นค่าธรรมเนียมค่าเช่าได้เลยนะครับแต่ว่าสามารถพิจารณาลดหย่อนได้เนื่องด้วยเข้าข่ายตามวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้นะครับในระเบียบข้อไหนว่ามา
เว็บไซต์สถาบันพระปกเกล้าเปิดเผยรายละเอียดหลักสูตรปรมรุ่นต่อไป มีค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และมีคณะกรรมการบริหารหลักสูตร สิบสี่ คน เช่นนายมีชัยฤชุพันธ์ ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ศาสตราจารย์วิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมาย ศาสตราจารย์กิติคุณบวรศักดิ์อุวันโน อดีตคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ หลักสูตรผู้บริหารระดับสูง ถูกเปรียบเปรยว่าเป็นหลักสูตรที่ถูกใช้สร้างสายสัมพันธ์หรือ connection ระหว่างกลุ่มบุคคลระดับผู้นำองค์กร และเคยถูกวิพากษ์ผ่านงานวิจัยเรื่องเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงของรองศาสตราจารย์นวลน้อยตรีรัตน์ อาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายหลักสูตรมีสมาคมศิษย์เก่ารองรับ สะท้อนการรักษาความสัมพันธ์ภายหลังจบการศึกษา บางหลักสูตรถูกตั้งคำถามว่ามีประโยชน์ต่อสาธารณะจริงหรือไม่ ปุรชัยสอนแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน